สวัสดีค่ะ ข่าวดีข่าวด่วนข่าวดังนะคะ จากที่หลายๆคนได้ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 ไปแล้วนั้นนะคะ เมื่อวานนี้บางคนก็ลงทะเบียนได้ บางคนก็ลงทะเบียนไม่ได้นะคะ พบกับความผิดหวังไปค่ะ เพราะว่าเต็มแล้วหรือเว็บล่มนะคะ เพราะคนเข้าไปลงทะเบียนกันเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้มีข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะคะ มาเร็วทันใจจริงๆค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ มีมติเตรียมเปิดโครงการคนละครึ่งเฟส 2 แล้วนะคะ หลังจากที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีในมาตรการคนละครึ่งเฟสแรกค่ะ โดยพบว่ามีประชาชนนะคะ ผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิครบ 10 ล้านคนนะคะ หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกรอบ 2 นะคะ เพิ่มเติมไปเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 11 พฤศจิกายนอีก 2.4 ล้านคนนะคะ ล่าสุดนะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ขณะนี้คลังเตรียมพิจารณาเปิดโครงการคนละครึ่งค่ะ เพื่อกระตุ้นกำลังการใช้จ่ายในระยะที่ 2 หรือเฟส 2 นะคะ ในช่วงต้นปี 2564 ค่ะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ ตายแล้วต้องรีบนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ในเฟสแรกก็เตรียมฟังข่าวดีนะคะ ว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ในต้นปีหน้านะคะ โดยคร่าวๆนะคะว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 2 เนี่ยจะเริ่มได้ภายในต้นปี 2564 ค่ะ ซึ่งเป็นการขยายเวลามาตรการออกไปนะคะ จากเดิมที่สิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ เพื่อหวังกระตุ้นกำลังซื้อในช่วงปีใหม่ค่ะ ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆนะคะ เบื้องต้นของคนละครึ่งเฟส 2 นั้น มีดังนี้ค่ะ 1. ผู้ร่วมโครงการเฟสแรกนะคะ ขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 ต่อได้ค่ะ นายกฤษดาจีนวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังอธิบายว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะคะ ในคนละครึ่งเฟสแรก จะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับจำนวน 3,000 บาทภายในวันที่ 31 ธันวาค่ะ ให้ครบก่อน ส่วนในช่วงคนละครึ่งเฟส 2 นะคะ กระทรวงการคลังจะมีปุ่มหรือข้อความให้คนลงทะเบียนเฟสแรกนะคะ ยืนยันตนค่ะว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ ซึ่งถ้าเข้าร่วมมาตรการต่อในปีหน้าก็จะได้รับเงินเพิ่มในส่วนของเฟส 2 ไปค่ะ 2. ผู้ที่อยากร่วมคนละครึ่งเฟส 2 นั้นนะคะ จะไม่ได้สิทธิย้อนหลังนะคะ ส่วนผู้ที่รอจะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ในช่วงต้นปี 2564 นั้นนะคะ จะไม่ได้สิทธิย้อนหลังค่ะ หรือไม่ได้รับเงิน 3,000 บาทเหมือนผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วในเฟสแรกนะคะ แต่จะได้รับเงินตามสิทธิในเฟส 2 เท่านั้นค่ะ 3. จะเพิ่มวงเงินและจำนวนสิทธิ์หรือไม่นั้นนะคะ รอรุ้นคำตอบธันวานี้ค่ะ กระทรวงการคลังยังระบุอีกว่า เบื้องต้นโครงการคนละครึ่งเฟส 2 นั้นนะคะ ที่จะเริ่มต้นในปี 2564 เป็นการขยายเวลามาตรการออกไปจากเดิมค่ะ ที่เฟสแรกจะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ส่วนจะมีการเพิ่มสิทธิให้มากกว่า 10 ล้านคน หรือเพิ่มวงเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายมากกว่า 3,000 บาทนั้นนะคะ จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งค่ะ เพราะเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้ แต่ยืนยันว่ามีเงินเพียงพอแน่นอนค่ะ คาดว่าจะสรุปให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ 4. คนละครึ่งเฟส 2 เนี่ยใช้งบประมาณจากไหนเหรอคะสำหรับเม็ดเงินที่ใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟส 2 นั้นนะคะ จะใช้เงินในส่วนพระราชกำหนดพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทค่ะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผลกระทบโควิด -19 นะคะจำนวน 4 แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะเหลือวงเงินที่นำมาใช้จ่ายได้ประมาณ 2 แสนล้านบาทค่ะ แต่จะต้องทำรายละเอียดเสนอต่อสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้พิจารณารายละเอียดเสียก่อนนะคะ 5. จากเฟสแรกถึงเฟส 2 คนไทยสนใจอย่างต่อเนื่องค่ะ มีการสำรวจพบว่าประชาชนใช้จ่ายนะคะในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกมากถึง 59% ค่ะ และรัฐบาลนะคะสนับสนุน 49% โดยส่วนมากมีการซื้ออาหารที่ร้านค้านะคะ หาบเร่แผงลอยต่างๆจำนวนมากค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ร้านค้าที่ลงทะเบียนก็ยังมีจำนวนมากเช่นกันค่ะ และคาดว่านะคะคนละครึ่งเฟส 2 ก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟส 2 นะคะ จะมีข่าวออกมาว่าให้ลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ ในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ เตรียมพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย